สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่อง Manga X กันนี้เช่นเคยนะมาเป็นเรื่องที่ 4 ที่เราอ่านในเดือนนี้กันแล้วนะ ก็คือเรื่องเพาะ skill เพาะสุดยอดผักสวนครัวด้วย skill ปลูกสุดโกงนะ เป็นเรื่องของค่ายสยามอินเตอร์นั่นเองนะคะ ผู้แต่งก็จะเป็น คุณ ไม่ได้บอกนะว่าผู้แต่งเป็นใครในเล่มก็ไม่มีหรือว่าอาจจะมีทุกคนก็ลองหาดูนะอ่ะประมาณนี้ใช่ค่ะ ซึ่งญี่ปุ่นออกมา 5 เล่มนะคะ ไทยออกมา 5 เล่ม ไทยออกชนเลยญี่ปุ่นเลยนะ คือเราไม่รู้ว่าผู้แต่งเขาอาจจะพักการเขียนไปหรือเปล่านะ แต่เรื่องนี้สนุกมากนะทุกคน เป็นแนว slow life of life แล้วก็ นี่เลย ประมาณนี้นะทุกคน 15 บวกนะเรื่องนี้ จริง ๆ พระเอกอะจริง ๆ เรื่องนี้เราไม่ได้จะซื้อเลยนะทุกคน แต่ว่าเราคิดว่ามันดูน่าสนุกแล้วเล่มมันก็ราคาแพงกว่า เล่มอื่นๆที่เราเก็บในสยามในช่วงนั้นนะ มันเล่มละ100ซึ่งแบบปกติเราเล่มละ50 90อะไรอย่างเงี้ย90ไม่ใช่50 90แล้วก็แบบแพงแล้วซึ่งเราเห็นปกแล้วมันก็น่าอ่านด้วยนะเราก็เลยเก็บมานะเรื่องนี้ก็คืออ่ะเดี๋ยวเรามาดูปกกันก่อนเลยนะว่าเป็นยังไง เล่มที่1ครับ เล่มที่2ครับ เล่มที่3เล่มที่4แล้วก็เล่มที่5อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องย่อของเรื่องนี้กันเลยนะคะ ก็คือพระเอกชื่อว่า G.O ซึ่งมีน้องสาวที่ชื่อว่าเซน่านะคะทุกคนอ่ะน้องสาวคนนี้ซึ่งในเมืองของพระเอกหรือว่าในดินแดนของเรื่องนี้นะคะ คือว่าเขาต้องขอพรจากเทพเจ้านะว่าเทพเจ้าจะให้พรอะไรนะคะ ซึ่งเรื่องนี้อายุ15ปีค่ะ ถึงจะได้รู้ว่าตัวเองได้พรอะไรนะคะ ซึ่งพระเอกอยากได้พรนักผจญภัยมาก แล้วก็น้องสาวก็อยากได้พรนักผจญภัยเหมือนกัน ซึ่งเขาก็ได้ไปเข้าพิธีบูชาใช่พิธีประทานพรนะว่า ตัวเองจะได้อะไรนะ ซึ่ง นี่มันก็จะมีแบบ service เล็กๆน้อยๆนะใช่พระเอกนี้อยากได้เป็นนักผจญภัยใช่ไหมที่เราบอกไปก็เขาก็ได้ไปนี่เข้าพิธีประทานพรนะทุกคนแล้วก็ พรก็เลยส่งมาให้พระเอกได้เป็นอาชีพผักสวนครัวปลูกผักได้นี่ส่วนเซน่านะคะได้เป็น นักผจญภัยนะใช่ได้เป็นแบบว่า gift ที่แบบดีเขาเรียกว่าในโลกนั้นก็คือ gift นะเป็น gift ที่แบบดีพอสมควรเลยนะซึ่งพระเอกอะไม่ได้แบบดีขนาดนั้นอะไรแบบนี้นะคือสวนครัวใช่ gift ที่พระเอกได้ก็คือสวนครัวนะซึ่งก็จะมีเพื่อนพระเอกใช่ไหมแล้วก็คนที่พระเอกแอบชอบมาตั้งแต่เด็กนะคะชื่อว่าซีเฟอร์ส่วนคนที่สำหรับเราเราคิดว่าแอบชอบพระเอกก็คือแอนนี่นะแบบเป็นรักสามเศร้านิดนึงนะซึ่งแบบเขาได้ gift เป็นที่เป็นนักผจญภัยหมดเลยนะก็พระเอกก็ตอนแรกค่ะพระเอกเสียใจที่แบบว่าตัวเองทำไมถึงไม่ได้ไปเป็นนักผจญภัยขนาดนั้น ทำไมถึงแบบได้แค่สวนครัวนะคะทุกคนแต่ว่าพระเอกก็มีน้องสาวที่แบบว่าจะเป็นนักผจญภัยแทนพี่อะไรเงี้ยพระเอกก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรคือถ้าได้แค่ skill สวนครัวก็เอาก็ได้ไม่ได้เสียใจขนาดนั้นนะคะแต่ว่า skill สวนครัวที่พระเอกได้คือมันแบบ มันโหดมากๆที่มันแบบสามารถแบบปลูกอะไรก็ขึ้นได้เลยแบบสามารถปลูกแบบสามารถกำหนดว่าอยากได้ดีขนาดไหนหรือว่าอยากได้แย่ขนาดไหนนะแล้วก็มีเลเวลที่สามารถแบบปลูกถึงขั้นปลูกของบางอย่างที่แบบว่ามันไม่ คนปกติไม่สามารถปลูกได้นะซึ่งมันแบบดีมากแล้วก็สามารถแบบสร้างแบบทหารสร้างคนที่ปกป้องผักแต่ว่ากำลังมันมากกว่าปกป้องผักได้อะไรแบบ feel นี้นะคนก็จะเป็นแบบว่าเราพูดถึงนั่นละก็จะเป็นแบบว่าไปเรื่อยๆนะว่าพระเอกจะแบบพลังจะแบบโกงถึงขั้นไหนนะใช่ก็พระเอกจะได้รักกับนางเอกหรือเปล่าสำหรับเราเราเชียร์ซีเฟอร์นะใครจะเชียร์ยังไงก็ไปตามอ่านในเรื่อง skill ผักเพราะสุดยอดผักสวนครัวด้วย skill ปลูกสุดโกงกับเรื่องนี้ได้เลยนะก็จะเป็นประมาณนั้นนะทุกคนของเล่มหนึ่งก็จะเป็นแบบแนวแบบอย่างนั้นค่ะผจญภัยเรื่อยๆสำหรับเราอ่านค่าเวลาได้นะถ้าสมมุติว่าเงินโอเคเงินยังไหวก็อยากให้ดูเรื่องอยากให้ลองซื้อเรื่องนี้ไปนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่จบในเล่มไหมมันก็มีค้างอยู่นะแต่ว่ามันสามารถแบบซื้อมาปุ๊บเราอ่านเลยซื้อมาปุ๊บเราอ่านเลยมันไม่จำเป็นต้องดองได้นะมันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่จำเป็นต้องอ่านขนาดนั้นนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าได้มาก็น่าอ่านใช่ถ้าได้เจอมือสองที่แบบราคาถูกๆก็ลองหยิบมาสัก เล็กน้อยก็ได้นะทุกคนเราเชียร์เรื่องนี้สำหรับเราเราชอบมากเรื่องนี้นะคะทุกคนก็ จบไปแล้วนะใช่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย